ไม่อันนี้ให้ส่วนตัวเขาเลยครับ
ผมตอนนี้ ช่องบ่าวต๋อยกกอกนะครับ
อวยพรทุกช่องเลย
เป็นงานบรรยากาศ
วันเกิดตัว
ลุงพลจัด
ใช่
ของขวัญปีใหม่ให้กับยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง โอเคนะครับผม
เดียวกัน
เข้าใจตามนี้นะคะ
ซูมเลยซูมเลย
อ๋อป้าแตนให้ของขวัญใช่ไหม
ของขวัญป้าแตน
ดูด้วยประลองมา
มองไม่ชัดเลยนะครับ
โอ้โห แต่ให้
โอ้โหแบงค์ใหญ่เลยนะครับ แดกเด้อเลยแบงค์ใหญ่ๆเลยครับ
ต่อไปก็แดกเดอร์ก็มอบ
สามใบครับแบงค์ม่วงสามใบ
ออกสื่อเลย ออกสื่อเลย
ว่าเล่นซื่อๆเด้อ
ทุกคนที่ขากล้องตั้งไว้นะคะเราก็เก็บตัวที่ FC ด้วยกันนะ
ใช่ครับ
เข้ามาเลย
ถือโอกาสอวยพรเลยครับรวมๆเลย
ก็ถือโอกาสนี้นะครับถือโอกาสวันนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างแดนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ ด้วยอายุนะสุขภาละนะครับ ก็พรอันใดประเสริฐนะครับ
จ้า
ย่าที่มายืนครับ
มองไม่ชัด
ก็จริงๆเนี่ย
นะครับผม
วันปีใหม่เนาะปีเก่าคือมันผ่านมาเราเยอะแยะมากมายนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกช่องนะคะทุกคนที่อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ FC ทุกท่านที่อยู่ในที่ประเทศไทยเราแล้วก็ที่ต่างประเทศนะคะ ที่รับชมลุงพลป้าแตนแฟมิลี่มาตลอดปีนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีชีวิตที่ดีๆขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ในปีนี้ปีหน้าปีต่อไป ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ คนที่ดีๆ เรื่องราวที่ดีๆ การงานที่ดีๆ แล้วก็ FC ที่ดีๆ รักทุกคนมากๆนะคะ ก็ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่จะให้กับลุงกับป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เราก็สู้ต่อไปค่ะ
ปีใหม่ทุกท่านนะครับผม
รักลุงพลป้าแตน
ก็ให้กำลังใจนะครับสวัสดีปีใหม่
แฟนกับพี่ฟิล์มแล้วรักลุงพลป้าแตน
เค้กเค้กค่ะเค้กเค้กเค้กนะคะ มีเค้ก
เรื่องในวัน เค้กนะมีเค้กไหมนะครับมีเค้กนะครับ กินคนละคำสองคำเนาะ
เค้กของ FC บ่าวชิดปะแปดนะคะ
นี่เราลืมบอกไปนะคะ
เป็นภาพบรรยากาศแห่งความสุขนะครับ
ทุกท่านนะคะอย่าลืมนะคะ
ฉลองการจัดรางวัลปี
ขออายเด็กบอนะคะกำลังจะออกแล้วนะคะ
นะครับ
ขอกำลังใจด้วยค่ะ
หวานเกินหวานเกินขอเท่าไหร่ขอเท่าไหร่ขอ200
ขอได้เยอะนะคะ
10 ล้าน
ออกวันไหนป่ะ
ค่ะออกน่าจะวันที่5นะคะ วันที่5เดือนนี้นะคะ
100 ล้านวิวเลย
ป้าก็ปล่อยแบบ teaser มาแล้วนะคะ โดยที่เมย์ทำส่งให้นะคะ ก็ขอบคุณเมย์มากๆแล้วก็ขอบคุณยูทูบทุกคนนะคะ แล้วก็ FC ทุกคนด้วย อย่าลืมนะคะ ขออาเดี๋ยวก็
ช่องละล้านช่องละล้าน
ไอ้ก็ให้นะแม่ไอ้ให้ จับมือจับมือกันเลย
ไปทำงาน
ภารกิจเยอะแยะไป
ต้องทำเค้กนะคะทุกคนก็เค้กนี้แล้วก็จากกันไปช้อนช้อนได้เลยนะคะได้ค่ะช้อนไปช้อนมา
บ่มีหวยบ่มีหยังนะบอกซอดแซ่
มันต้องเอามีดตัดแล้วให้คนละชิ้นดีกว่า
ได้ไหมได้เลยได้เลยเป็นโอกาสที่ดีค่ะวันนี้ขออะไรก็ได้หมด
เบื่อคนเด้ได้ยัง
ขอถ่ายรูปรวมได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
ที่ทำอาหารใช่ไหมคะ
ยูทูบเบอร์ไม่ถูกค่ะ แล้วก็ ลุงพลป้าแต๋นนะครับมอบของขวัญปีใหม่ให้กับช่องเด็ก
ขอขอบคุณกับลุงกับป้ามากที่เมตตา
แล้วก็ช่องเด็กเลิกก็มอบเงินสดให้
ที่ขึ้นรถ
บาทนะครับ
มาลุงก็ไม่ต้องเบียดเนาะ
ลุงพลป้าแต๋น
ขอขอบคุณลุงเนาะที่ให้หนูอยู่ที่นี่ที่ลุง
มีความสุขในการรับชมนะครับ
สิ่งดีๆให้หนูนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอให้ลุงกับป้ามีความสุขปีใหม่นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะขอบคุณค่ะลุงที่ลุง
ขออันนี้ขออะไรก็ได้ใช่ไหมคะ FC ขอลุงพลหอมป้าแตนหน่อยค่ะ
ขออะไรก็ได้มั่วมากไม่ชัดครับผม
บรรยากาศแบบนี้ไม่มีให้เห็นบ่อยนะครับผมนะพี่ฟิล์มยืนยันด้วยนะครับ confirm แน่นอนนะฮะ เอาละครับ
ร้องไห้ก่อนเลย
สักครั้งนะครับผมนะฮะ
ต้องร้องไห้
ขออายได้บ่
ตั้งใจไว้
ไม่เหลือคุณสตรีเลย
ได้บอก
เอาไว้ทีหลังค่ะลุง
ที่จะหวงเนื้อหวงตัวเนาะ
หอมเลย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 
เอาละครับภาพแห่งความประทับใจนะครับผม นะครับของผมจับไปแล้วนะฮะ
นะครับปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ของทุกช่องนะครับผม
ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
อันน่า เอ๊ เอ๊
ไม่ทันนะครับตอนนี้ นะครับเป็น บรรยากาศชื่นมื่นนะครับของ ปีใหม่นะครับ
นะครับตอนต่อไปนี่ก็เป็นการ เค้กนะครับผมนะ เค้กวันปีใหม่นะครับผม
เขาบอกแล้วมีดปลายเค้กมันก็บอกครับมีด
นะครับเป็น นี่นะครับโอ้ยนะครับ ตรงการ นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
อยากฟังเพลงจังเลย ขอ
ก็
ไอ้ต้องการเท่าไหร่บาทหนึ่งเหรอ
บริโภคจ้างบาท
จะบาทใช้หกเลย
ผมว่าต้องใช้ช้อน
ก็
นี่เหรอ
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็น
มันเป็นโควิดนะคะซ้อนใครซ้อนมัน
นี่เป็นบรรยากาศลุงตัดเค้กให้
ด้วยกันนะครับ ช้อนกลาง
นะครับผมตอนนี้ มี FC ฝากเค้กมาให้นะครับผม ช่องชิดนะครับ
ทุกคนต้องชิมเองก่อนนะครับผมนะถึงจะรู้ว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะฮะ ป้าแตนก็ชิมไปแล้วนะ
ขอบคุณ FC นะคะที่ทำเค้ก
เดี๋ยวกินตามอากาศแล้วกัน
เอาละครับ โจจัดเลยนะฮะ
นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับของ
แอดดำเอา
จัดปีใหม่
ของมา
คนค่ะช้อนหยิบเลยนะคะตักเลย
ใจเย็น
ดูอีกแล้ว
นี่นะครับตอนนี้กล้องพี่ก็ยังคนได้อยู่นะ
เจอยังครับ เนี่ย
เอาละครับเอาละครับโอ้ผม
พี่อนุวัฒน์เหรอเดี๋ยวผมจะซูมคำใหญ่ๆแล้วพี่อนุวัฒน์จะหนีผมเด็กไม่ได้
อยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่ได้ฮะผมซูมพี่อนุวัฒน์ไม่ได้นะฮะพี่อนุวัฒน์พร้อมนะครับเต็มปากเต็มคำนะฮะ ไม่ทันแล้วนะครับแม็กกี้เก็บบันทึกภาพไปหมดแล้วนะฮะ
โอเคครับ
ชัดอย่างชัดอย่าง ขึ้นไม่ค่อยขึ้น
เป็นบรรยากาศนะครับผม
โอเคนะครับ
คนหายหมดมัวครับมัวขึ้นไม่รู้เป็นไรครับผม
คนละคำใช่ไหม เดี๋ยวแม็กกี้จะลองไปชิมดูนะว่ารสชาติเป็นอย่างไร
หายหมดเลยครับขออภัยนะครับ
ช้อนเดียวช้อนเดียวนะสำคัญนะครับ
ช้อนเดียวสำคัญมาก
ครับผมต้องตัก
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ใหญ่นะคะ
อ๋อจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแต่ไม่ได้ลงไลฟ์นะลงแต่คลิปครับขอบคุณนะครับที่แวะมาชมบ่าวต๋อยกกอกครับสวัสดีครับ